สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเขย่าวงการรีวิวให้สั่นสะเทือน ด้วยการรีวิวรองเท้าแตะครั้งแรกใน GAMBOL UNBOXING ครับ ครั้งเนี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยแกมโบเองได้ลิขสิทธิ์มาจากทางโคคาโคล่าเพื่อนำมาทำเป็นคอลเลคชันสุดพิเศษของแกมโบเขาหยิบจับแบรนด์ระดับโลกที่ DNA คล้ายกับตัวเองด้วยอ่ะเขาบอกมาเลยว่าสำหรับสโลแกนสำหรับคอลเลคชันนี้ก็คือใส่สุดอย่าหยุดซ่า แน่นอนครับว่าคือแบบใส่สุดนี่คือแกมโบอย่าหยุดซ่าก็คือโคคาโคล่าเป็นรองเท้า Limited Edition ซึ่งทางแกมโบเองก็ได้นำเอกสิทธิ์เฉพาะตัวของทางแกมโบมาที่ชื่อว่า G-Bo Technology นำมาใส่ในคอลเลกชันนี้ด้วย มันทำให้รองเท้าคอลเลกชันนี้เนี่ยใส่แล้วนุ่มทนเบาสบายมาก ๆ เลยครับ ซึ่งรุ่นแรกที่เราจะมาให้ทุกคนดูกันเนี่ยมันมีชื่อรุ่นว่า GCM GCW 11001 รุ่นนี้มันมีชื่อเล่นของมันว่ารุ่นสลับสีครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูนะครับ โอเค ผมหยิบออกมาจากกล่องปุ๊บนี่คือรู้เลยว่าสีมันไม่เหมือนกัน เขาบอกว่ามันมีทั้งหมดเนี่ย3สี ไอเราพอบอกว่า 3 สีปุ๊บมันก็ 3 สีไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าด้วยความที่มันข้างละสีอะเนาะเขาเรียกว่า 3 คู่สีแล้วกันครับ ก็จะมีสีดำแดง แดงขาวและขาวดำ วันนี้ที่หยิบมาดูเนี่ยมันคือสีดำแดง จะบอกว่าบางคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยรองเท้าเนี่ยข้างละสีเนี่ยใส่ยังไง ต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์นะเขาเรียกว่า mismatch คำว่า mismatch จริง ๆ มันคือการไม่ match กันอะแต่จริง ๆ แล้วมันใส่ด้วยกันได้ เมื่อสมัยก่อนมันอาจจะโดนแซวแต่ว่าตอนนี้คือมัน cool มาก โดยที่ทางแกมโบเองเนี่ยเขาก็นำสัญลักษณ์ของทางโคคาโคล่าที่เป็นตัวคลาสสิกนำมาใส่ที่พื้นรองเท้าเพื่อให้เห็นลวดลายอันสวยงามของโคคาโคล่านะครับแน่นอนว่า 3 แบบไม่ซ้ำกันถูกไหมครับ นั่นก็แปลว่าคุณสามารถซื้อทั้ง 3 แบบแล้วก็มาใส่สลับกันได้ เป็นไอเดียที่ผมคิดขึ้นมาแล้วก็น่าจะแบบเหมาะมากๆเลยเนี่ยแหละผมเอาหมด 3 คู่นะครับใส่สลับได้ รุ่นต่อไปนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือรุ่น GCM GCW 11002 นะครับรุ่นนี้เรามาดูหน้าตากันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค รุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่ารุ่นขวดโค้กนะครับเพราะว่าอะไรมันเป็นรูปขวดโค้กเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้ก็เรียกง่ายมากๆนะครับก็ความโดดเด่นของรุ่นนี้ครับนอกจากว่าพื้นมันเป็นขวดโค้กนะครับก็คือเป็นขวดแก้วคลาสสิกนอกจากตรงนั้นเนี่ยก็จะมีด้านข้างนะครับที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆคือสายรัดรองเท้าเองอ่ะเขาออกแบบตัวหนังสือนะครับเป็นแบบว่ามีกราฟิกมีเท็กซ์ต่างๆนะครับมีโลโก้โค้กนะครับเขาพยายามสื่อถึงความเป็นโคคาโคล่านะครับเพื่อให้ชัดเจนมากๆก็จะมีสีขาวแดงและดำเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างสวยมากๆเวลาสวมใส่เพราะว่าเวลาใส่ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะเห็นแบบจะเห็นปลายปากดูดน้ำนิดนึงจะเห็นสายรัดเท้าที่แบบว่าค่อนข้างเด่นมากนะครับทั้งสองข้างมีเหมือนกันเลยนะครับคู่นี้ถือว่าสวยมากๆผ่านครับ รุ่นต่อไปบอกเลยว่าผมชอบเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ มันค่อนข้างแบบ เป็นตัวผมประมาณหนึ่งนะครับ กับรุ่นที่มีชื่อว่า GCM GCW 11003 ซึ่งเจ้าชื่อรุ่นของมันเนี่ยมันก็ชัดเจนเลยครับ ตรงตามกับภาพที่เราเห็นในรองเท้าเลย ชื่อเล่นของมันก็คืออย่างที่เราเห็นครับว่าชื่อรุ่น Graffiti ครับต้องบอกว่าเหมือนเขาเนี่ยใส่ลวดลายกราฟฟิตี้ลงไป ตัวคู่นี้จะเป็นคู่สีขาว มันจะมีคู่สีอื่นอีกก็คือแดงและดำ เขาเอาลายกราฟฟิตี้ที่เป็นของโค้กเลยเนี่ยเอามารวบรวมแล้วก็มาลงไว้ที่พื้นรองเท้านะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเขาใส่โลโก้โค้กนะครับ จะใส่ไว้ตรงด้านล่างของรองเท้านะครับ คู่เนี้ยมันน่าจะเหมาะกับพวกแบบแนว street อะเราสามารถหยิบคู่นี้มาใส่ได้เลย มันเท่มากจริงครับ ซึ่งทั้ง 3 รุ่นที่ผมได้รีวิวไปเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นรองเท้าแบบยูนิเซ็กซ์นะครับ มีไซส์ตั้งแต่ไซส์ 36 ถึงไซส์ 44 เลย แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่แค่ 495 บาท และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีก 2 รุ่นพิเศษนะครับที่เอาใจสาวๆแบบสดใสฟุ้งฟิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอีก 2 รุ่นที่เหลือจะเป็นยังไงครับ รุ่นต่อไปอย่างที่บอกครับว่าเราเอาใจสาวๆกันแล้ว รุ่นที่ผมจะให้ดูก็คือ GCW 11004 นะครับ สีสันสดใสเตะตามาก แต่ว่ามันมีด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะครับ ก็คือสีฟ้า สีเขียว สีชมพู สีขาว และสีเทานะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยแล้วกัน ความพิเศษของมันก็คือนอกจากสีแล้วเนี่ยเขายังสกรีนตัว Polar Bear นะครับ ซึ่งตัว Polar Bear เนี่ยคือเป็นชื่อเล่นของรองเท้ารุ่นนี้เลย คนไทยเคยได้ยินหรือได้เห็นกัน แล้วก็เรียกกันว่าแบบเจ้าหมีกินโค้กหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยรู้จักกันเนี่ยเขาเอามาใส่ในลายรองเท้าของคู่นี้ด้วย มันยังมีตรงนี้มันเป็นลักษณะของตัวพิมพ์นูนนะครับที่เป็นลายเกล็ดหิมะค่อนข้างสวยมากนะครับผมดูคู่นี้แล้วแบบคือมันสวยจริงๆ จนแบบเดี๋ยวนะมันไม่มีแบบไซส์ผู้ชายจริงๆหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายผมก็ชัดเจนแล้วว่า <laughs> ผมก็คงจะซื้อให้กับน้อง หรือไม่ก็แบบซื้อให้แฟนเหมาะมากจริงๆครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกคู่หนึ่งครับ คู่สุดท้ายของคอลเลกชันนี้และเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันคือรุ่นไหนกัน รุ่นนี้เองนะครับมันมีชื่อรหัสของมัน รุ่นนี้ชื่อว่า GCW 11005 Colorful ครับผม โดยที่รุ่นนี้นะครับมีสีด้วยกันนะครับ คือดำ เหลือง ชมพู เขียว ม่วง และแดงนะครับ ไอ้เจ้ารุ่นเนี่ยครับมันดีไซน์ออกมานะครับ โดยที่แบบว่าใส่ text ลงไปตรงนี้นะครับ enjoy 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 นะครับ แล้วก็ใส่โลโก้ Coca-Cola ไว้ที่ด้านล่าง คือเรื่องของการใช้สีหรือเรื่องของการวาง text เนี่ยตั้งใจให้แบบว่าอิงแฟชั่นในยุค 90 นะครับ คือแบบใส่ไปทะเลนะครับ ถ่ายรูปลง Instagram สวยๆ ผมว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ จากที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าของผู้ชายมันก็เหมาะผู้ชาย ของผู้หญิงก็เหมาะผู้หญิง ไซส์ผู้หญิงเนี่ยมันมีตั้งแต่ไซส์ 36 ถึง 39 นั่นแปลว่า 39 เนี่ยผมเชื่อว่า 38 39 ผู้ชายตัวเล็กใส่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ลุยเลยครับสำหรับราคาคู่ Colorful นี้นะครับจะอยู่ที่ 425 บาท ส่วนคู่ของ Polar Bear นะครับมันอยู่ที่ 435 บาท นับว่าเป็นราคาที่แบบโอ้โหฟังแล้วก็รู้สึกคุ้มค่ามาก และอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าความพิเศษของมันเนี่ยมันมาถึง detail ป้าย tag แบบเอาจริงคืออยากได้มาก ผมอยากได้หลาย ๆ อันเลยไปห้อยที่รถผมที่บ้านอะไรเงี้ยครับมันป้าย tag โคคาโคล่านะครับมันจะมีมากับรองเท้าทุกรุ่นเลย ความพิเศษของดีไซน์นะครับบวกกับ G-Bold เทคโนโลยีของ Gambol นะครับที่เป็นแบบเอกสิทธิ์เฉพาะเลย มันทำให้รองเท้าคอลเลคชันเนี่ยครับมันดูพิเศษกว่าปกติมาก ๆ ไหนจะแบบว่ากลองหรือจะเป็นดีไซน์ต่างๆ ที่มาในแต่ละคู่ที่มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มันทำให้รองเท้าคู่นี้มีความต้องการในตลาดแบบสูงแน่ ๆ แล้วด้วยความที่มันเป็น Limited Edition ไม่อยากให้พลาดจริง ๆ ครับ มันผลิตน้อยมากๆนะอยากให้จับจองเป็นเจ้าของจะเก็บสะสม จะซื้อฝากหรือจะเอามาใส่เองเนี่ยผมว่ามันได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจรองเท้าทั้ง 5 รุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะสนใจรุ่นไหนหรือสนใจทั้ง 5 รุ่นเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ shop.gambol.co.th เข้าไปแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้ทันที หรือว่าถ้าเกิดว่าใครสะดวกทางแอปพลิเคชันนะครับทาง Shopee หรือทาง Lazada ก็มีเหมือนกันนะครับ